ก่อนเริ่มคลิปนี้นะครับ อย่าลืมไปกดไลค์เพจ Kote Aow กันด้วยนะครับ ผมจะไว้อัปเดตเวลาลงคลิป หรือว่าไว้คุยเรื่องอนิเมะต่างๆ ที่มันไม่ได้ยาวพอจะมาทำเป็นคลิปอะไรอย่างเงี้ย ลิงก์เพจอยู่ใน description นะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์กันด้วยนะครับ โอเค เริ่มคลิปได้
隣の席の a-haren さんとは距離を感じる。
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็สปริง สองพันยี่สิบสอง ก็ใกล้จะจบแล้วนะ ซีซั่นนี้ก็ถือว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าดูเยอะมากนะครับ แล้วก็ผมก็ดูไปหลายเรื่องมากๆเลยนะครับ แต่หนึ่งในเรื่องที่ผมชอบที่สุดในซีซั่นนี้เนี่ยก็คงหนีไม่พ้น Aharen-san wa Hakarenai นะครับผม a-haren เนี่ยเป็นอนิเมะ rom-com รั้วโรงเรียนนะครับที่สร้างจากมังงะในชื่อเดียวกันที่วาดโดยคุณอาซาโตมิสุแล้วก็ผลิตโดยสตูดิโอ Felix Film นะครับ a-haren เนี่ยมีทั้งหมด สิบสอง ตอน แล้วก็สามารถหาดูได้ทั้งหมดเลยนะครับใน Bilibili เพิ่งจบไปเมื่อวานนะวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับ a-haren เนี่ยเป็นอนิเมะที่เราเห็นจากปกเราก็รู้เลยว่าอนิเมะเรื่องนี้แม่งปั่นแน่ๆนะครับคืออ่ะผมยกตัวอย่างอนิเมะปั่นๆอย่างโคมิอย่างเงี้ยคือปกมันก็ไม่ได้ปั่นไงแต่เรื่องนี้คุณดูครับแม่งแบกกันมาขนาดนี้นะครับโอ้โหปั่นแน่นอนแล้วตัวละครอยู่กันครบเลยนะครับตัวละครในเรื่องนี้เนี่ยเรียกว่าดีมากนะครับคือเคมีคู่พระเอกนางเอกเนี่ยเข้ากันได้ดีมากเลยนะ a-haren เนี่ยเขาก็มีแบบความปั่นของเขาแล้วก็ไลโดก็จะเป็นตัวรับมุกให้ a-haren อะไรอย่างเงี้ยคือ a-haren ไม่ได้เล่นมุกนะแต่ผมหมายถึงว่าแบบวิธีที่มันแบบว่าสื่อออกมาครับคือ a-haren เป็นตัวเล่นแล้วก็ไลโดเป็นตัวตบอะไรประมาณนี้นะครับตัวละครเสริมก็โดดเด่นครับคือจะบอกว่าโดดเด่นแบบในเชิงว่ามีส่วนร่วมกับเนื้อเรื่องเยอะแล้วกันคือตัวละครเสริมเนี่ยมักจะโผล่มาในหลายๆตอนนะครับแต่ว่าคือมันกระจายบทกันดีคือผมยกตัวอย่างแล้วกันนะในเรื่องชิกิโมริครับตัวละครเสริมบทไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ในมุมผมนะผมว่าบทมันไปโฟกัสที่ชิกิโมริกับพระเอกเยอะเกินไปนะครับแต่เรื่องนี้ตัวละครเสริมมีบทเยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นครูเป็นน้องเป็นใครเป็นเด็กแถวบ้านมากันหมดทุกคนนะครับตัวละครที่ผมชอบมากๆในเรื่องนี้เนี่ยก็คือพระเอกนางเอกครับคือ a-haren แล้วก็ไลโดนะสองคนนี้ผมว่าเป็นสองคนที่มีความแบบ fresh อะครับผมไม่ค่อยเห็นตัวละครแบบนี้เท่าไหร่อย่าง a-haren อย่างเงี้ยเขาก็มีความคล้ายโคมิตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นโคมิแต่เป็นโลลิใช่ไหมแต่เขาจะมีความแบบบ้าๆของเขาครับเช่นแบบอยู่ดีร่างกายเขาแม่งก็แบบ ผิวไหวใช่ไหมผิวไหวไม่ถูกเรียกว่าแบบโอ้โห flexibility แม่งขั้นแบบตีบวกร้อยอย่างเงี้ยหรือไม่อยู่ดีก็แบบปั้นหุ่นเท่าของตัวเองมาให้ไลโดอะไรอย่างเงี้ยส่วนไลโดเขาก็มีความหน้านิ่งที่มันแบบมันฮาอยู่แล้วเวลาเราเห็นคนหน้านิ่งแบบพยายามจะ react อะไรสักอย่างแล้วก็แบบเวลาแบบ reaction เวลาเห็น a-haren ทำอะไรปั่นๆเงี้ยก็ฮาแล้วบางทีที่เออไลโดมันชอบคิดไปเองว่าโอ้โห a-haren แค่ทำอะไรนิดหน่อยที่มันเป็นคนธรรมดาอย่างเงี้ยไลโดแม่งคิดไปไกลเหมือนว่าแบบผมแค่พูดเนี่ยผมพูดอยู่อย่างเงี้ยแล้วน้องผมแอบฟังอยู่แล้วน้องผมคิดว่าผมกำลังแบบว่าอัดคลิปเพื่อแบบส่งโค้ดลับให้แบบว่า เอฟ บี ไอ อะไรประมาณนี้ครับคือมันก็ฮาดีนะครับแต่ว่าตัวละครเสริมอื่นๆนะผมว่าเฉยๆครับคือเขาเลือกเซตตัวละครที่มันแบบไม่ได้ดีเด่อะไรแน่นอนแล้วก็ไม่ใหม่ด้วยแต่ว่าเป็นเซตตัวละครที่ดีเหมือนกับว่าเวลาคุณเล่น Plants versus. Zombies ครับแล้วคุณก็กดไอเห็ดศูนย์พระอาทิตย์มาในทุกด่านที่มันเป็นตอนกลางคืนนะครับคือมันก็ไม่ได้ดีอะไรนะครับอย่างไรก็ save ไว้ก่อนนะครับนั่นแหละครับคือการเลือกตัวละครเสริมใน a-haren นะครับไอเฮียแม่งเกี่ยวตรงไหนวะเนี่ย แต่ถึงผมจะพูดยังไงก็เถอะนะครับไอเซตตัวละครนั้นที่ผมบอกว่าเลือกไว้ safe safe อะมันก็เป็นเซตตัวละครที่ดูแล้วก็สนุกครับคือมันไม่ได้ทำให้เนื้อเรื่องแบบจางลงนะมันก็เป็นตัวละครเสริมที่ดีครับมันช่วยเสริมให้เออ a-haren กับไลโดเนี่ยมันดีขึ้นนะครับแต่ว่ามันจะมีอยู่สองตัวละครที่ผมไม่ค่อยชอบจะบอกไม่ชอบก็ไม่เชิงสิจะเรียกว่าอะไรเงี้ยไม่ได้แบบแคร์เท่าไหร่ก็คือไอ้สองตัวนี้นะครับผมจำชื่อไม่ได้นะครับ คือไอ้สองหน่อเนี่ยเขาเป็นเพื่อนสมัยเด็กกันนะครับแล้วแน่นอนครับมันเขาจิ้นกันอยู่แล้วเพราะเขาอยู่กันติดกันตลอดซึ่งผมเป็นคนไม่ชอบเวลาแบบตัวละครมันแนะนำว่าแบบโหเพื่อนสมัยเด็กอย่างฉันเนี่ยอะไรเงี้ยคือคือผมไม่ชอบอ่ะมึงจะโอซานะนาจิมิเฮียอะไรวะมันไม่ไม่ต้องคือแบบเออก็เป็นเพื่อนกันไม่ต้องแนะนำว่าโอ้เพื่อนสมัยเด็ก <laughs> แต่คือมันอันนี้แค่ผมคนเดียวนะผมไม่รู้คนอื่นไม่ชอบหรือเปล่านะแต่แบบผมไม่ไม่ชอบแล้วก็บทก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับคือมันแทบไม่ทำอะไรเลยคือบทของคนนี้คือจิ้น a-haren กับไลโดครับแค่นั้นเลยครับไม่มีอย่างอื่นเลยอะแต่ถ้าพูดถึงแบบเออคนอื่นอย่างพวกโอชิโร่ซังหรือเออน้องไลโดหรือแบบคุณครูหรือไอเด็กนะครับชื่ออะไรฟุตบะสักอย่างนะครับที่เป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายที่จิ้นกับเด็กคนนั้นนะครับคือคนคนพวกนี้คือคือจะเป็นเซตที่ผมบอกครับว่าเป็นเซตที่ safe ครับแต่ว่าดีส่วนสองคนนั้นเป็นเอ่อเซตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหมอสองห่อใส่ไข่ไปแล้วกันนะครับ <laughs> ผมแค่อยากพูดกันนี้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกครับ <laughs> งานภาพกับซาวด์แทร็กในเรื่องนี้ถือว่าดีครับคือภาพมันก็ไม่ได้สวยเหมือนขั้น Violet Evergarden อะไรนะครับบอกก่อนแต่ว่ามันก็เป็นงานภาพที่ดีครับส่วนซาวด์แทร็กเนี่ยคือเอาให้ผมเราต้องแยกก่อนนะมันจะมีเพลงเปิดเพลงปิดแล้วก็เพลงที่มันอยู่ในเรื่องนะครับ โอ เอส ที ผมจะเรียก โอ เอส ที นะคือเพลงเปิดกับเพลงปิดเนี่ยดีมากเพราะว่าผมฟังเป็นปกติเลยครับอยู่ใน playlist เพลงใน Spotify ผมด้วยนะครับทั้งสองเพลงเลยนะครับส่วนเพลง โอ เอส ที เอ่อผมว่ามันดีครับผมชอบเวลาที่มันแบบเพลง โอ เอส ที มันเข้ากับธีมของเรื่องอะด้วยความที่อนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะที่มันปั่นๆใช่ไหม โอ เอส ที ของเรื่องนี้ก็ปั่นตามแบบธีมของเรื่องไปด้วยซึ่งมันผมชอบมากเลยนะคือแบบเวลาเหมือนเวลาคุณดู Attack on Titan อย่างเงี้ยคิดสภาพว่าแบบฉากแบบสำคัญอย่างเงี้ยไอฉากกับผมผมไม่อยากเดี๋ยวผมกลัวผมจะไป spoil ผมกลัวว่าคลิปนี้จะเป็นคนที่ไม่เคยดูไททันสิแล้วเป็นว่าตอนที่ไททันผมมาครั้งแรกอย่างเงี้ยคุณไปเอาซาวด์แทร็กโคมีมาใส่อ่ะคือมันก็หลุดธีมใช่ไหม
どうした？一体何が見えるってんだよ。
แต่เรื่องนี้ครับคือมันเลือกใช้ซาวด์แทร็กได้ถูกต้องอะครับคือในซีนที่มันปั่นๆซึ่งก็คือส่วนใหญ่เนี่ยซาวด์แทร็กมันก็จะแบบมีความแบบ catchy catchy หน่อยแล้วก็แบบเออปั่นๆตามอะครับแต่ถ้าเกิดเป็นซีนไหนที่มันเออเป็นเรื่องความรักอะไรเงี้ยซาวด์แทร็กเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเอ่ออีกแบบครับผมรู้ใจไปไงเอาเป็นว่าซาวด์แทร็กมันหวานขึ้นครับผมไม่รู้ผมผมผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่รู้ว่ายังไงแต่เป็นว่าผมชอบในการเลือกใช้ซาวด์แทร็กของเรื่องนี้แล้วกันนะครับ เนื้อเรื่องก็เป็นเนื้อเรื่องที่ทุกคนคิดกันนั่นแหละครับว่าอนิเมะ rom-com แนวเนี้ยเนื้อเรื่องมันจะง่ายๆนะครับไม่ได้ complex แล้วก็ดูไม่ได้ยากอะไร แต่ว่ามันบันเทิงมากเลยนะมุกตลกในเรื่องนี้ผมว่ามันฮานะครับคือบางทีอ่ะเวลาแบบคุณดูอนิเมะแล้วแบบมันพยายามจะทำให้คุณตลกอ่ะแต่คุณไม่ตลกอ่ะแล้วตัวละครแม่งก็ขำกากันแล้วคุณก็จะรู้สึกแบบไอ้เหี้ย cringe ว่ะไอ้สัตว์แต่ว่าในเรื่องนี้ผมว่ามันฮานะครับคือมันไม่ได้ฮาเพราะแบบตัวละครในเรื่องมันขำกันไงมันฮาแบบเพราะตัวละครในเรื่องแม่งหน้านิ่งเกือบทุกตัวโดยเฉพาะไอ้ไรโดกับ a-haren อ่ะ คือผมฮาในความปั่นของเรื่องเว้ยแล้วผมชอบเวลาที่มันตัดแบบชุบชับแบบเวลามันมีช็อตฮาๆมันจะตัดแบบปุ๊บปั๊บอ่ะคือผมอธิบายไม่ถูกเอาเป็นว่าดูคลิปนี้แล้วกัน
ももちゃん先生、はい、お水。
ありがとう。哀れが喉に詰まって。でもよかったわ。こんな離れていては私の大好きなシチュー、アーンはできないわ。アーン、できちゃった。
ประมาณนี้ครับ คือผมว่ามันทำให้มันฮามากขึ้นไปอีกนะ ถึงมันจะเน้น comedy เป็นหลักนะครับ แต่ว่ามันก็มี part romance อยู่นะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ ตอนท้ายๆนี่มดขึ้นจอผมเลยนะพระเอกนางเอกพัฒนาความสัมพันธ์เร็วครับ คือมันไม่ได้เร็วแบบเร่งนะ แต่มันเป็นเร็วที่เออแบบคิดมาดีแล้วว่าโอเคทำเร็วอย่างนี้จะไม่ดูเร่งแล้วมันก็ดีครับ เป็น pace ที่โอเค เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะยืดเหมือนไอ้ไอ้ rom-com ดังๆสักอย่างที่มันชื่อเรื่องอะไรสักอย่างไอ้สะดุดรักใหญ่แฟนยืดอะไรนั่นนะครับ เรื่องเหี้ยอะไรวะนั่นนะครับเอาเป็นว่าไม่ยืดครับไม่ยืด <laughs> อ่ะเดี๋ยวคุณจะมาบอกอีกว่าเฮ้ยโค้ด Kote Aow เมื่อคลิปร้อยปีแล้วของมึงเนี่ยไอคลิปโคมิเนี่ยที่มึงไปแบบพาดพิงอนิเมะพื้นที่เนี่ยมึงเคยพูดไว้เองไม่ใช่เหรอวะว่า Slice of Life เนี่ยมันต้องยืดก็จริงครับว่า Slice of Life ต้องยืดถามว่าทำไมต้องยืดเพราะมันเป็นแนวชีวิตประจำวันและแนวชีวิตประจำวันเนี่ยคือมันเป็นสิ่งที่คุณทำทุกวันอ่ะอ่ะเหมือนคุณตื่นอ่ะคุณตื่นมาทำอะไรคุณตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำไปโรงเรียนเนี่ยคือชีวิตประจำวันใช่ไหมแล้วคุณกลับมาคุณนอนอ่ะแล้วคุณตื่นวันต่อไปคุณก็ทำอีกอะไรอย่างเงี้ยนี่คือแนวชีวิตประจำวันครับและ a-haren ก็เป็นแบบนั้นเลยครับเพราะว่าทุกๆวันก็เหมือนเดิมครับไลโดเดินเข้ามาในห้องเจอ a-haren นั่งอยู่ที่มุมแล้วก็คุยกันทำอะไรปั่นๆไปนั่นนะครับก็เป็นอย่างนี้ตลอดแต่ความสัมพันธ์พัฒนาเร็วโอเคอืมก็เกี่ยวครับว่าเอาความสัมพันธ์มันเร็วแต่ถ้าความสัมพันธ์มันยืดเหมือนในโคมิผมก็ไม่มีปัญหานะเพราะว่ามันเป็นแนว Slice of Life ไงคนดู Slice of Life เขารู้อยู่แล้วนะครับว่าเนื้อเรื่องมันจะไม่พัฒนาไปไกลมากอ่ะมันจะค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วตัวละครเหมือนกันแต่เรื่องนี้มันแปลกกว่าชาวบ้านเขาตรงที่ตัวละครมันพัฒนาไวแค่นั้นเองแต่ว่ามันก็ไม่ทำให้มันหลุดธีม Slice of Life แต่อย่างใดนะครับสรุปเลยนะครับว่า Aharen-san wa Hakarenai เนี่ยถือว่าเป็นอนิเมะ rom-com ที่ทำได้ตรงตามเป้าที่มันมีตั้งแต่แรกครับคือทั้ง part comedy แล้วก็ part romance ถือว่าสอบผ่านเลยนะครับผมว่าน่าจะมีซีซั่นสองนะแต่ผมผมหวังว่าจะมีนะคือมันมีการปูตัวละครใหม่ท้ายๆซีซั่นแรกนะครับเพราะฉะนั้นเอาไปว่ารอลุ้นแล้วกันนะครับอ่ะตัดเกรดเลยแล้วกัน Aharen-san wa Hakarenai นะครับแปดเต็มสิบครับผม สำหรับคลิปที่ผมเคยบอกว่าจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ อย่างไอคลิปตัวละครที่ผมชอบที่สุดเนี่ย ขอเลื่อนไปไกลๆเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะต้องมีคลิปสรุปไอ้สปริงสองพันยี่สิบสอง แล้วก็น่าจะมีคลิป Spy Family เพื่อเป็นว่าคุณไปตามในเพจแล้วกันนะครับ เผื่อผมจะอัปเดตว่าคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนะ เพราะว่า YouTube แม่งกาก ผมโพสไม่ได้ ซับไม่ถึงนะครับ ก็อย่าลืมไปกดไลค์เพจนะครับ ลิงก์อยู่ใน description ผมย้ำอีกรอบนะ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกูด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ